จริงหรือไม่ที่ว่านบีมูฮัมหมัดอิสลามเนี่ยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้คำตอบคือไม่จริง เพราะว่าในหะดีษหลายข้อเลยนะคะ เขียนเอาไว้ชัดเจนว่านบีมูฮัมหมัดอิสลามเขียนหนังสือได้มีเยอะมากพี่น้องอ่านเองได้เลยนะคะ แล้วก็จริงหรือไม่บริเวณแถบนั้นไม่มียิวไม่มีคริสเตียนคำตอบคือไม่จริงนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาของนบีมูฮัมหมัดเนี่ยช่วงนั้นนะคะบริเวณแถบนั้นด้วย มียิวและคริสเตียนอาศัยอยู่ไม่ว่าจะที่มะดีนาหรือว่าเมกะแล้วก็ตัว ภรรยาของท่านนบีเองมีภรรยานะคะเป็นคนยิว อันนี้ไม่สามารถโต้แย้งได้อยู่แล้วแล้วก็ภรรยาคนแรกของท่านก็เป็นคริสต์แล้วก็ญาติฝั่งภรรยาก็เป็นคริสต์นะคะแต่ว่าเป็นคริสเตียนในสังกัดกลุ่มเนสตอเรียนลุงท่านเคยอ่านพระกิตติคุณนะคะเป็นภาษาอาหรับ นี่คือลุงของท่านนบีนะคะแล้วก็มีความรู้เรื่องคัมภีร์เป็นอย่างดีอันนี้มาจากข้อมูลของมุสลิมล้วนๆเลยแต่ถ้าว่าคริสต์ในสังกัดเนสตอเรียนโดยสมัชชาแห่งเอเฟซัสปี 431 นะคะเขา ประกาศหรือว่าจัดให้กลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มนอกรีตหรือว่ากลุ่มลัทธิสอนผิดเนื่องจากว่าเขามีคำสอนที่ไม่ตรงกับไบเบิลโดยเฉพาะเรื่องของพระเยซู เขาไม่ได้สอนนะคะบอกว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเขาไม่สอนนะคะ แล้วก็เขาไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าแล้วก็ในช่วงที่นบีมูฮัมหมัดได้รับสารจากกาเบรียลหรือถ้าเป็นในฝั่งคริสต์เราก็เรียกว่าเป็นการสำแดงใช่ไหมคะ ท่านนบีเองก็มีความรู้สึกตกใจกลัว แล้วก็ภรรยาคนแรกของท่านก็เลยพาไปหาลุงที่เป็นคริสเตียนชื่อวรอกออิบนาฟันเขานะคะเป็นคน confirm ว่าท่านนบีได้เจอกับทูตสวรรค์กาเบรียลคนนี้เป็นคน confirm นะคะซึ่งเป็นทูตสวรรค์องค์เดียวกันกับที่อัลลอฮ์ส่งไปเจอกับโมเสสทีนี้ถ้าเรา ตั้งข้อสังเกตใช่ไหมคะลุงท่านนบีไม่ได้เจอทูตสวรรค์ด้วยตัวเอง ท่านรู้ได้ยังไงว่านั่นคือทูตสวรรค์กาเบรียลเพราะว่าอย่างในพระคัมภีร์ไบเบิลจะเขียนชัดเจนเลยคนที่เจอทูตสวรรค์กาเบรียลมีแค่3คนเท่านั้นก็คือดาเนียลเซคาริยาแล้วก็นางมารีแล้วก็เขียนชื่อชัดเจนด้วยไม่ต้องคลุมเครือนะคะให้มีคนมาตีความให้อีกจะเขียนแบบชัดเจนเลยมีการแนะนำตัวเองบอกชัดเจนดังนั้นทูตสวรรค์กาเบรียลไม่เคยเจอกับโมเสสนะคะเป็นความเข้าใจผิดแล้วถ้าเกิดว่าเป็น ทูตสวรรค์กาเบรียลใช่ไหมคะ ที่มาจากพระเจ้าองค์เดียวกันเนี่ยที่อ้างว่าพระยาเวกับอัลลอฮ์เนี่ยคือองค์เดียวกันจริงๆเนี่ยคำพูดต้องพูดเหมือนกัน การส่งสารหรือว่าข้อความก็ต้องส่งเหมือนกันไม่ขัดแย้งถูกไหมคะ ถ้าอ้างว่าเป็นทูตสวรรค์กาเบรียลแล้วก็อัลลอฮ์กับพระยาเวเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันจริงๆ เนื้อหาข้อความต้องไม่ขัดแย้ง เพราะว่ากาเบรียลมาพูดถึงพระเยซูนะคะ กาเบรียลรู้ไหมว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าแน่นอน 1,000,000%รู้ เป็นพระบุตรของพระเจ้าองค์เดียว แล้วก็รู้เรื่องเตียกานุภาพด้วย รู้ว่าพระเยซูต้องมารับสภาพเป็นมนุษย์เพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคน แต่ทำไมกาเบรียลที่ส่งสารให้กับอิสลาม นบีมูฮัมหมัดไม่ตรงกับกาเบรียลในพระคัมภีร์ของคริสเตียน อันนี้คือข้อสังเกตที่เราน่าจะเห็นตรงกันนะคะ เพราะว่ากาเบรียลเนี่ยรู้ชัดเจนอยู่แล้วว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า แล้วก็กาเบรียลในอิสลามพูดอีกอย่าง ซึ่งพระคัมภีร์สอนนะคะ ให้ผู้เชื่อเข้าใจการงาน 2 โครินธ์ 11 ข้อ 14-15 การทำเช่นนั้นไม่ประหลาดเลย เพราะว่าซาตานเองก็ยังปลอมตัวเป็นทูตสวรรค์ของความสว่าง เหตุฉะนั้นจึงไม่เป็นเรื่องใหญ่โตอะไร ถ้าบรรดาผู้รับใช้ของซาตานจะแปลงร่างเป็นบรรดาผู้รับใช้แห่งความชอบธรรม ผู้ซึ่งปลายทางของพวกเขาจะเป็นไปตามบรรดาการงานของพวกเขา ดังนั้นมันมีทูตสวรรค์ที่แอบอ้างว่าเป็นของพระยาเวนะคะ ก็คือซาตานนั่นแหละ ปลอมตัวเพื่อไปล่อลวงคนให้หลง แล้วก็มีข้อมูลด้านประวัติศาสตร์จากฝั่งอาหรับคริสเตียนนะคะ ชื่อท่านยอนแห่งดามัสกัส ท่านเกิดและเติบโตที่ดามัสกัส มีชีวิตอยู่ในช่วงปีคศ 675 ถึง 749 ก็อยู่ในช่วงเวลาของอิสลามปรากฏพอดีนะคะ ซึ่งท่านได้พูดถึงนบีมูฮัมหมัดไว้ในหนังสือที่ท่านเขียนขึ้นในบทที่ 10 กลุ่มอิชมาเอลคือกลุ่มนอกรีต นบีมูฮัมหมัดประพฤติตัวผิดศีลธรรม มีคำสอนที่ผิดเพี้ยนแทรกอยู่ในกุรอาน เพื่อสนับสนุนการกระทำผิดของศาสดา ทำให้ดูชอบธรรม นบีมูฮัมหมัดคือผู้พยากรณ์เท็จและปฏิปักษ์พระคริสต์ นบีมูฮัมหมัดเคยอ่านไบเบิล หินดำที่เมกะคือเทพีอโฟไดต์ก็คือเทพีแห่งความงามหรือว่าความรัก แล้วก็มีหลายท่านนะคะได้ลงความเห็นว่าความเชื่อของอิสลามคล้ายกับกลุ่มอีบิไนท์ในเรื่องของพระเยซูคริสต์นะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้เขาจะเชื่อตรงกับอิสลาม ซึ่งกลุ่มอีบิไนท์ในภาษาฮีบรูแปลว่ายากจนหรือว่าคนจน แล้วก็กลุ่มนี้เขามีความเชื่อว่าความยากจนคือพระพรหรือว่าการอวยพรเป็นกลุ่มคริสเตียนนะคะที่เชื่อใน ธรรมบัญญัติยิว ประเพณียิว เชื่อในโตรา ก็คือเป็นคริสเตียนแต่ว่ายึดธรรมบัญญัติ คือต้องทำตามบัญญัติยิวว่าอย่างนั้นนะคะ คือพูดง่ายๆเป็นคริสเตียนก็จริง แต่คุณต้องถือบัญญัติด้วยแบบคนยิวปฏิบัติตามธรรมบัญญัติด้วย ดังนั้นกลุ่มนี้นะคะ เขาจะปฏิเสธคำสอนของอาจารย์เปาโล เขาไม่ได้ให้ความน่าเชื่อถือหรือว่าให้ความนับถืออาจารย์เปาโลนะคะ เขาไม่เชื่อเรื่องพระเยซูทำอัศจรรย์ ไม่สอนเรื่องพระวิญญาณ เน้นเรื่องพิธีกรรม เขาเชื่อแค่ว่าพระเยซูเนี่ยเป็นผู้พยากรณ์ เป็นผู้ชายที่ดีมีคุณธรรม มีศีลธรรมสูง มีชีวิตที่ชอบธรรม แล้วก็ทำตามธรรมบัญญัติโมเสสแบบไม่ด่างพร้อยก็คือเป๊ะมาก เขาไม่เชื่อนะคะว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ ดูประเด็นนี้นะคะ เหมือนอิสลามเลย เนื่องจากพระเจ้าตายไม่ได้ พระเจ้าตายบนกางเขนไม่ได้ ถ้าเป็นพระเจ้าจริง ดังนั้นพระเยซูไม่ได้เป็นพระเจ้า เป็นแค่พระเมสสิยา นี่คือความเชื่อของเขา แล้วก็กลุ่มนี้ค่อยๆหายไปนะคะ แล้วก็ถูกจัดให้อยู่กลุ่มลัทธิสอนผิดหรือว่ากลุ่มนอกรีต คือหลายคนไม่เข้าใจเรื่องของพระเยซูที่พระองค์เป็นพระเจ้าด้วย เป็นมนุษย์ด้วย พระเจ้าตายไม่ได้แน่นอนชัดเจน พระเจ้าตายไม่ได้อยู่แล้ว แต่มนุษย์ตายได้พระองค์มีส่วนนี้อยู่ ในส่วนของมนุษย์เนี่ยตาย ในส่วนพระเจ้าไม่ตาย พระเยซูมาเพื่อมีชัยชนะเหนือบาปและความตาย เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย ดังนั้น พระเยซูต้องมา ต้องมีชัยชนะ หรือว่าเอาชนะเรื่องนี้ เมื่อคนที่เชื่อในพระเยซูเขาก็จะมีชัยชนะร่วมกับพระเยซูด้วย เราตายไปจะได้ไม่ต้องไปนรก เพราะว่าบาปส่งไปนรกนะคะ พอตายค่าจ้างของบาปคือบาปส่งไปนรก พระเยซูไม่อยากให้มนุษย์ไปนรก แค่เชื่อในพระองค์ คุณตายคุณไปอยู่กับพระองค์ในสวรรค์บนสวรรค์ไปอยู่กับพระเจ้า แค่นี้เอง มันไม่ได้เข้าใจยาก นอกจากไม่อยากจะเข้าใจ พระเยซูรักทุกคนนะคะ บอกเลย